สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ สวัสดีปี 2567 ครับ ถึงปีใหม่แล้วครับ มื้อนี้วันอาทิตย์ที่ 7 มกราคมปี 2567 ครับ เป็นปีใหม่หลังจากคลิปที่แล้วส่งท้ายปีเก่าครับ เมื่อวันที่ 31 ธันวาคมปี 2566 ที่ผ่านมาครับ คลิปที่ผมมาเฮ็ดก็รู้สึกว่าบ่คึกคักนะครับ ตลาดเงียบเหงานะครับ มื้อนี้ปีใหม่แล้ว เป็นนัดแรกของปี 2567 แล้วครับ มื้อนี้นัดแรกครับ วันอาทิตย์ที่ 7 มกราคมปี 2567 นะครับ เพิ่งเปิดตลาดเป็นนัดแรกนะครับ มื้อนี้ การตลาดงัวควายนี่สิเป็นจังไหนครับ ถ้าเบิ่งนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดวัวควาย ตลาดนัดโคกระบือบ้านเดือครับ ตำบลบ้านเดือนะครับ บ้านจำหมื่นนะครับขอโทษ บ้านจำหมื่นตำบลบ้านเดืออำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับ เป็นนัดแรกของปีครับ การเปิดตลาดสิเป็นจังไดสิคึกคักหรือบ่คึกคัก เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งครับ ช่วงนี้เกษตรกรพี่น้องบ้านเฮากะยังอยู่ระหว่างช่วงที่ตัดอ้อยนะครับ ตัดอ้อยก็เป็นส่วนหลายนะครับนัดก่อนๆนั่นก็บ่ค่อยมีผู้ซื้อหลายนะครับมื้อนี้สิมาพาเบิ่งว่าผู้ซื้อผู้ขายสิหลายส่ำใดนะครับ ตามที่เบิ่งด้วยสายตาแล้วมื้อนี้รู้สึกว่าคึกคักครับงัวควายเต็มตลาดแน่ล่ะแต่ว่าหังบ่ทันถึงกับหนาแน่นนะครับ แต่ว่ามีหลายกว่านัดที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมสิพาเขาไปเบิ่งครับบ่เป็นการเสียเวลาครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอฝากช่องน้ายาครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้ายาคนเกษตรนะครับ เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งครับบ่เป็นการเสียเวลา ไปครับพี่น้องมาเบิ่งเลย
บ่เตี๋ยวฮอด5,000 ได้กัน
ของเจ้าที่ห้อยบอลตัวนี้
ครับ
อ๋อ
มองว่าได้กันพ่อเพียตัวกันหลายๆคำ
<laughs> เราห้องเท่าไหร่เราห้องเท่าไหร่
ของ40,000
เนี่ย
แม่ลูก
ใส่ลูกมัน
โอ้เรียกโอ้ลูกมัน
ใ
แดงมันแดงลูกมัน
ส่ลูกมันน่ะ
หัว
บักแดงไรติบักแดงไรนี่โอ้ลูกนั่นน่ะเห็นแล้วละครับห้องเราห้อง 40,000
แม่ลูกของ40,000บ่แม่นตัวนี้เลยเนี่ย
โอ้บักแดงนี่ยังว่านี่วิวนี่ละวิว
เนี่ยน่ะเห็นน่ะเนี่ยเห็นตะดากเห็นบ่เออ เออแม่นแม่นนะเนี่ยโอ้ ลูกเราไงเหรอเนาะ
จะซื้อแม่เท่าไหร่ไปซื้อลูก
เออ เอาครับ อ๋อ ของ ออกแล้วบ่ ครับ แม่นี่เพิ่นห้องไว้40,000ครับแม่ลูก นี่ลูกมันเนาะ
ลูกใหญ่
โอ้ลูกใหญ่ยาวเนาะ ลูกก็ใหญ่แม่ก็ใหญ่สูงกันละ
ไปทั้งนั้นได้แล้วน่ะ
แม่บ่เกือบ150พุ่นบ่ในสูง140 140บวก140กว่าเลยล่ะ สูงยาวคือกันลูกก็ใหญ่ยาว อ่ะ
ทั้งหาง
ตอนนี้เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ครับ
เป็นไงไร เป็นไง
เลยตัวไหนมาเมื่อไหร่มาให้จักคลิปนะ
อ้วนเลี้ยงอ้วนมันเลี้ยง
นี่ดินี่ได้แม่นบ่
เป็นแม่ลูก
นี่แม่ลูก
แม่ลูก
แม่ลูก
เพิ่นห้องไว้
มา
39
เอาตัวนี้ ตัวนี้เด้เนี่ย ตัวนี้กับแม่ลูกเพื่อนแล้วน่ะ โอ้เหงา โอ้หางลากดิน เออ ใส่ลูกเราอ่ะ ตัวนี้ นี่ดิโอ้ โอ้ยันแสงในจังไรนะครับนี่ลูกเนาะโอ้ลูกตัวแม่
แม่
ลูกแม่เรียกว่าลูกแม่แดง แม่มันออกสีบักตันเนาะ
แม่
เออ ออกสีบักตัน สูงยาวแม่แล้วลูกออกแดงไว้ น้ำอยู่ ห้องไว้เท่าไรครับตัวนี้
55,000
55,000
แม่น
55,000เนาะ ลูกเรางามเดียว
ลูกได้เหรียญน้อยๆนะ
เนี่ยเดือนกว่าสินะเออ ลูกเราสวยสวย ลูกตัวแม่ครับ เป็นลูกตัวแม่ ให้ลูกแดงครับ แต่แม่เราสิออกเป็นสีบักตาล
ไม้เขาเหยียบจะไม่
สูง เนี่ยยังมาบังกันไหมล่ะเนาะ
มันจมไม่เห็นเลย
หางลากดิน
ไม้เขาเหยียบกดจะไม่ซื้อ
สูงร้อย
นั่นน่ะ
สูงเกือบ140กว่าแล้วล่ะเนาะ เออ140บวก140บวก สูงครับ ห้องไว้50,000
55,000
55,000เนาะ55,000 บาท ครับ ขอเบอร์นะ
098
098
667 3534
โอเคครับห้อยทมินเนาะ
แม่นครับ
ครับครับติดต่อมาได้ครับ ขอบคุณครับ อีกแม่หนึ่งอยู่ทั้งรถเนาะ
นั่นล่ะอันออกกันมาว่ามัน มาว่ามัน อันว่ามันไปได้ มันมาที่ขัดเรื่องไป
ครับมาเบิงแม่สีเข้มเข้ม เข้มเข้ม ดำดำนะครับ สีเข้มเข้มดำดำสูงประมาณ130กว่านะครับ130กว่านะครับ นี่ลูกครับ ลูกนี่ปึ๊ดเลยครับเป็นลูกตัวผู้ นะครับ ลูกตัวผู้หนาตึ๊บเลยครับ
เนี่ยละ
นี่ลูกกันมันบ่เนี่ยฮะโอ
ครับ
้
ลูกหัวบ่แม่นลูกมัน
เอาพ่อตากอะไร หนาตึ๊บ เอาผู้ที่ซื้อเอาน้ำลูกด้วยเนี่ย
มีอะไรเนาะ
โอ้เนื้อคักๆเลย เนื้อคักๆเลย นี่แม่ครับแม่กับหางยาวครับ หางหลากดิน
ได้แบบไว้
ครับ สีดำๆนะครับ แต่ว่าลูกครับ ลูกตัวผู้ ลูกตัวผู้นะครับลูก
บ้านไหน
เนื้อเลย
หัวมัน ล้นนิ้วเนี่ยหัวมันอึดหยางอึดขาเนี่ยรถแบบ
ครับ
โอ้บ่อืดดอกบ้าน โอ้ยว่าแต่อึดแล้วครับ
มาไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
ว่าไว้45ครับ
แม่ลูก
ครับ
คมนี่45ราคาต่อรองได้
ครับ
ครับ
แล้วก็แม่ผสมไว้แล้วได้ สิขอ2 เดือนแล้วครับ
นั่น
จะให้ตัวกลับ
ซื้อสองได้สาม
ครับ
ซื้อสองได้สาม รุ่นเลย
ให้ตัวกลับก็ได้เพิ่นห้องที่มาให้ตัวกลับ
<laughs> โอ้มันคือคักแต่ละเนี่ยคันตัวกลับมันคือคัก
หัวลูกเดียวครับ
งัวลูกแรกเลยบ่ครับเนี่ย
ลูกแรกครับ
งัวลูกแรกแม่ผสมไว้แล้ว โค้มโตนบ่ครับ ผสมโค้มโตครับ
หลอด
ผ่านแล้วเนาะ
ทันแล้วครับ
ผ่านแล้วอ้าว ซื้อสองรุ่นสามเลยบ่เนี่ยซื้อสองรุ่นสามนะครับ โอ้ยตาบาลูกนี่ครับเบิ่งนะ เจ้าเนื้อเลยเนาะ เจ้าเนื้อคักๆเลย ครับ โอ้ย คักๆงามครับ
ก็เห็นที่เจ้ากระลำคน
พออยู่บ้านไหนครับ
อยู่หนองคาครับ
อยู่หนองคายนี่เนาะครับ
ครับผม
ขอเบอร์นี่ครับ
084
084
956
556
956
เอา956
ครับ3065
3065นะครับงวดบ้านหนองคายห้อยยังครับ
ห้อยภาพครับ
ห้อยภาพนะครับ ครับผู้ใดสนใจติดต่อมาได้ครับเนี่ยครับ เจ้าเนื้อเจ้าเนื้อเลย พอตาแล้วอย่างไรแล้วลูกคำๆนะ
ตลาดนัดเลย ยังหา
ครับครับขอบคุณครับมันๆครับ
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับ
29
ครับ
เผื่อๆต่อได้เป็น หลายพันอยู่
เป็นงัวแม่ลูกครับ คมนี่ครับ
ก็บ่พอหมื่นดอกเป็นพันหลักพันต่อได้เป็นหลักพัน
เป็นแม่สีนวล
ลูกผูครับ
ลูกตัวผู้ครับลูกน้อยๆครับ
เปิดไว้ 29 ลูกได้ ประมาณหนึ่งเหรียญ
ลูกได้จักเดือนเมั้งเนี่ยเนาะ
ครับประมาณหนึ่งเหรียญนี่ละ
ไปจักเดือนนี่ละลูกมันนะครับ
แต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงถ้าพอได้เลี้ยงดีๆเนี่ย
ครับ
งัวแม่นี่เป็นราคา30,000ถึงรถละ
ราคาห้องไว้29ครับ
งัวกับลูกแรก
น่าจะเป็นลูกแรกผมเนาะ
ครับลูกแรก
ครับน่าจะเป็นลูกแรก ยังได้อีกโดนอยู่
ได้โดดอยู่
คันเสียเอาไปเลี้ยงเนาะ
แม่นครับเนี่ยหนังซุ่มดี
พอเลี้ยงพอซื้อราคาต่อได้อยู่แล้วเนาะ
ครับราคาต่อได้เปิดเมื่อ
<laughs> ต่อได้หมด มาคุยกันได้
คุยกันได้ส่งได้ตัวอีสาน
ครับ ครับ ส่งได้ทั่วอีสานอีก
ครับแต่ว่าขึ้นอยู่กับราคาคุยกัน
ครับ ราคาคุยกันครับ ราคาคุยกัน
ครับ
ครับนี่ครับ เป็นงัวแม่ลูกนะครับ เขาก็ที่น่อมๆจะน้อย ยาวครับ สูงก็เกือบ140พุ่นละเนาะ
ครับ140
140นี่แหละ140บวกอยู่ นะครับ แข้งขาดีเนาะครับรับประกัน
รับประกันแข้งขาครับสากล
ครับ
แต่ว่าแม่พ่อได้ทับ
29,000ราคาห้องครับ
ครับผมก็เปิดไว้
ครับเปิดไว้29,000ขอเบอร์ครับ
090
090
921
921
6768
6768ครับ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับบรรยากาศการซื้อขายมื้อนี้ครับ คึกคักขึ้นครับคึกคักขึ้นกระเตื้องขึ้น พ่อค้า ก็หลายครับงัวก็หลาย คนซื้อก็มีอยู่ครับแต่ว่าการต่อรอง ก็มีการต่อรองกันหลายอยู่แต่ว่าพ่อค้าผมสอบถามบางคนว่า มันคึกคักขึ้นอยู่แต่ว่าราคามันยังมันคึกคักก็ครับ ราคายัง บ่ดีนะครับ การซื้อขายราคายังบ่ทันได้กระเตื้องขึ้นนะครับ แต่ว่ามีการซื้อขายกันหลายอยู่ครับ ตามที่ผมเบิ่งนะครับตามที่ย่างสังเกต บางตัวหรือว่าที่เพิ่น ต่อรองกันอยู่ผมก็ บ่ได้ขออนุญาตเพิ่นทายนะครับ นี่ครับนี่ เป็นพ่อพันธุ์พ่อคุ้มฝูงเลยครับนี่ แดงเข้มเลยครับ งามครับ ก็ว่าเจ้าของเพิ่นอยู่ไสบุญนะครับ นี่เบิ่งครับ การตลาด มีงัวงามๆมาเบิ่งครับ เป็นพ่อพันธุ์ได้เลยครับตัวนี้ ครับ โอ้เป็นพ่อพันธุ์ได้เลยเนาะตัวนี้เนาะ โอ้ย ยาวใหญ่สูง อายุจัก ปีหนึ่งฮะ
อ้าวได้20 เดือนแล้ว
เนี่ย
บอกยังบอกขอสองยังอีก4 เดือนอยู่ขอสอง
เอ๊ะมันบ่ทับได้หรือบ่ทำหนึ่ง
ครับเริ่มได้แล้ว
เริ่มได้เนาะทับได้แล้ว
แทกบ้องก็จำแล้ว
แค่20 เดือนเนี่ย
20 เดือน
โอ้แดงเข้มไม่เงา
ได้แล้ว
ครับ
ได้แล้วตัวนึง
เนี่ย
ยังบ้านในพันมันได้10 กว่าหมื่น
โอ้ เพิ่งใส่ไปมันเนาะ
แม่น
ครับ ผมเห็นยืนอยู่มันก็โดดเด่นได้สนุก เออ มันครับ ไข่ดำครับ เป็นพ่อพันธุ์ได้เลยครับนี่ นี่ครับหนางามๆเลย
40,000
ราคาห้องไว้40,000ติพ่อ40,000เนาะ ผู้เจ้าว่าพ่อมันผู้ใดหนึ่ง
พอมันน่ะ
ครับ
บักบักมันบัก วิโก้ถึง
ลูกวิโก้ติ
แม่น
เขาว่าลูกวิโก้เนาะ เอาครับห้องไว้40,000เนาะครับ
ครับ
ขอเบอร์หน่อยพ่อ
โอ้เจ้าโตเข้ามาผม
เจ้าโทรเขาของผมมันก็สิขึ้นนี่เลย เดี๋ยวผมสิบอกเบอร์ให้
ครับ
เออได้เอาแบบนั้นดีกว่า เออเจ้าโทรเขาเบอร์ผม <coughs> 089
089
210
210
8026
8026 7
ครับ โทรเขาเลย <coughs> นะครับเป็นพ่อพันธุ์ได้ครับ ตัวยังไง
เข้าไปแล้วเนาะ
โทรเลยดิ
ครับ อ๋อ
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วครับโอเคครับ ครับติดต่อได้นะครับ 0981936975 ครับ
พ่อวีระ
พ่
พ่อวีระ
อวีระนะครับพ่อวีระอยู่บ้านไหนพ่อ
บ้าน หนองลาดหนอง
โอ้บ้านลำเนื้อเนี่ยเนาะ
เหนอง
ครับพ่อน้องมาแดงเขาเนี่ยครับโอ้ยเป็นพ่อพันธุ์ได้ครับตัวใหญ่ๆครับ ขอบคุณหลายๆพ่อโชคดีปีใหม่ครับ ครับขออนุญาตนะครับ
บ้านเจ้าแบงค์ขายรถ
พอดีมี FC
แล้ว
ถามหาสายหูครับเขาทักแชทผมมา ขอเบิ้งนะครับขอเบิ้งครับพอดีเจอพอดีครับ
เอาได้เห็นแล้วญาติกล้องเอง
โอ้โหนี่ครับสายหูแท้ๆครับ
โอ้ยเดี๋ยวเรา5,000
เป็นว่า
5,000ละ
สายหูเหรอครับหูแท้ๆเลยครับ อยู่ทั้งรถนะครับ เป็นตัวผู้นะครับ ก็สีท้ายยากจังน้อยครับงัวทั้งรถ เป็นงัวทั้งรถนะครับ อันนี้สายหูแล้วครับ FC ที่ถามมานะครับ ก็สิท้ายให้เห็นว่าชัดเจนดีครับ เป็นงัวทั้งรถ
บ่แม่นซื้อทั้งหมดมันตีใส่หัวเบิดอ่ะ
สายหูครับ
รถซื้อกันแล้ว รถซื้อหลายแม่รถซื้อกันหลาย โอ้
เนี่ยร้อนผมมา เห็ดโค้งไม่เหมือนด้วยเลย
40,000ก็
โอ้ยนี่ว่าซื้อมาใส่500
แม่นแม่
<laughs> ราคาเลยครับ
เอามันว่าซื้อมา
ต่อรองกัน
เลี้ยงนั่นเลยเงินเสียน
ราคากำลังต่อรองกันอยู่นะครับเพิ่นห้องไว้เท่าไหร่ครับ
ห้อง35,000
35,000ตัวนี้
งวดว่าได้งวดละ
ตัวแดง
ตัวนี้ครับ35,000ตัวนั้น30,000 33,000
ครับ ตัวนี้35,000นะครับ ตัวแดงนี่ ตัวนั้น33,000โอ้ตะกี้มันไม่ได้เรือราคาเนี่ยเนาะ
400,000กว่า
<laughs> ครับ พอดีเขาทักแชทผมมาทักมาว่า
ได้ครับ
สายหูมีบอกว่าท่านเพิ่งเจอนะครับ ที่ผมมาเห็นคลิปมาน่ะครับ โอ้ราคานี่เนาะ35,000นี่ <laughs> เป็นงวดทั้งรถนะครับกับที่ไทยเห็นภาพประมาณนี้แหละครับ ราคา35,000ครับ ราคาห้องไว้สายหูครับ
ผมนี่ละต่อยั่วตอนซื้อตัวอยากไปทำไมน่ะตุลาสิ้น
ผมว่าก่อนแล้วเนี่ย
ขอเบอร์นะครับคุณพ่อ
082ครับ
082
131
131
4974 498 4984
4984นะครับ ครับ สายหูนะครับ ผู้ใดต้องการห้อยยังครับ
หอยคำพ้องครับ
ห้อยคำพ้องครับติดต่อมาได้ครับ ขอบคุณหลายๆครับ มันหมานโชคดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับ ฝากช่องน้ายาคนเกษตรนะครับนะ
ครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
เจ้าที่ไข่ปะไข่ตัวว่า
ครับขออนุญาต
ตัวนั้นขายเด็กเด็กเท่าไหร่
อันนี้เป็นราคาต่อกันอยู่ครับ เป็นแม่แดงๆใหญ่ๆอย่างเมืองครับ
ไปออกกันเลย
ห้องไว้เท่าไหร่ครับ
โอ้ยผมว่าจะเอา26,500
26,500
ครับ
ห้องมาตอนนี้กำลังต่อกันอยู่ของบ้านตัวลงกันเนาะ
ครับ
ครับ โอ้ตัวใหญ่ได้ล่ะอ้วนขึ้นห้องไว้26,000กับอีก500ครับ
มาน้ำข่อยคันเจ้าซื้อได้เจ้าก็เอารถราคาที่เราเหี่ยวน่ะ
ตอนนี้ก็เพิ่งกำลังต่อกันอยู่นะครับกำลังราคากำลังคุยกันอยู่ ตัวนี้26,500ว่าซั่นครับ เดี๋ยวให้เพิ่นต่อกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งเรื่อยๆครับ มื้อนี้ก็งัวหลายอยู่ครับ งัวหลายเต็มพื้นที่อยู่ บ่ถึงกับว่าเต็มนะครับแต่ว่า หนาตา นะครับ
เดี๋ยวแล้ว แต่ว่าของเมียแหละเปรียบพวกเมียแหละ
บ่แล้ว แม่บ้านเขา ตามตัว2992ดังเลย
หัวใหญ่ คอพันใหญ่ เพิ่นกำลังต่อกันอยู่นี่มั้งครับ เพิ่นห้องไว้เท่าไหร่น่ะฮะ ใหญ่เนาะ
เอาสุดท้ายเอา
เกี่ยวเท่าไหร่ล่ะ แล้วตีใส่ใคร
ก็เอาไปละ ผมโม้ไปเนี่ย
ไปเบิ่งเรื่อยๆนะครับในเพิ่นต่อกันอยู่ โอ้คนหนาแน่นครับมื้อนี้คนหลาย โอ้ครับ บรรยากาศ รางวัลใหญ่ๆก็มี นะครับ
บ่แม่นดอก
เรียกได้ดังพ่อตา
ดังตั้งแต่0 ถึง 1 0 ถึง 9
โอ้ยผมบอก
82นะ
โอ้ วันนี้เขาท่ามาเลย โอ้วันนี้
เอานำๆครับ เลขสวยๆก็มี เลขได้ดังไหมครับ
เลขดังหลักเก้าละดังอ่ะ
หลักเก้า
หลักเก้า
ครับ หลักเก้าหลักเก้าครับ
เก้ามา
แม่ค้าเพิ่นส่งเก้ามาแน่ว่าซั่นครับ รอบนี้ เอาครับ เป็นบรรยากาศในการ ซื้อขายงัวกับมีการขายแนวอื่นน้ำครับ เดี๋ยวเบิ่งเข้าไปเรื่อยๆครับ
มาตั้งแต่
นี่มันเล่บ่ฮะ มันออกเล่บ่ฮะพ่อ มันนี่มันทรงเล่บ่ฮะ หัวเล่เนาะ หัวเล่แม่ลูก เล่ทั้งตัวใหญ่เนาะ คุณห้องไว้เท่าไหร่พ่อน่ะ ห้องไว้เท่าไหร่
ตัวเดียวดิ 38,500ครับ
38,500ครับ เป็นหัวเล่นะครับ ขาวๆโอ้ตัวใหญ่เลยเหรออ้วน ย้อนแสงจังน้อยนะครับ โอ้ ตัวยาวครับ เป็นงัวชาโลเล่ เป็นงัวเล่นะครับ ลูกกำลังกินนมอยู่ครับ ครับ เพิ่นฮ้องไว้ 38,500 ครับ ขอเบอร์หน่อยพ่อ
084
084
827
827
66
66
97
97 นะครับ เท่าไหร่ก่อนขึ้นราคา
38,500 ครับ
38,500 นะครับ ครับ ติดต่อมาได้ คุณพ่อยังครับ
พ่อเหลือ
พ่อเหลือนะครับ ครับ ขอบคุณครับ มันหมานครับ สวัสดีครับ โชคดีปีใหม่ครับ
เล่อะไร
ฮะ 38,500 เล่อ้วน
เห็นเล่แล้วมักอยู่ว่าแต่หากเงินบ่
เออ ลูกตัวผู้ลูกตัวแม่ก็ลืม ลูกตัวแม่อีกต่างหากเนาะ ครับ ไงไง เล่ไงยาวเนาะ
ถ้าผู้ใดเลี้ยงเนี่ย เอาแบบนี้ไปเลี้ยง
แม่นแม่น
บ่ต้องไป
ครับ อ่ะ ไปเบิ่งอีกครับ